จึงต่างจากศาสนาอื่นศาสนาอื่นเนี่ยสอนว่าไงให้เราเนี่ยเอาตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงเราที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เพื่อเขาจะได้รู้จักพระเจ้าของเราในทางพุทธศาสนาไม่สอนแบบนั้นเพราะเราเชื่อใจกิเลสตัณหาในตัวเราเองไม่ได้ พุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าเราอย่าเอาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในที่ที่มีอกุศลมาก ถอนออกมา คนนั้นน่ะเราสงสารเมตตาก็จริงแต่เราอย่าไปหวังว่าเราจะเอาเข้าไปนิพพานด้วยไม่หวัง ถ้าไม่งั้นพระพุทธเจ้าสอนแล้วเธอจงเดินเข้าไปผับบาร์เถิดกลางคืนเนี่ยเธอเดินเข้าไปเลยไปกินเหล้ากับเขาไปเมายากับเขาแล้วจงสอนธรรมะแก่เขาเขาไม่เคยสอนเพราะอะไรอินทรีย์บารมีแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราไปยืนพูดธรรมะให้คนที่มายืนกินเหล้าฟังมันจะรู้เรื่องไหมไม่มีทาง มันไปผับไปบาร์เราไปยืนคุยกับมันเฮ้ยเนี่ยการร้องรำทำเพลงมันเป็นการเพ้อเจ้อนะมันจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเป็นวิสัยนะมันจะฟังไหมไม่ฟังหรอกมันจะต้องพูดกับคนที่อยากได้ยินได้ฟัง ดังนั้นพระองค์จึงพูดธรรมะเนี่ยพระองค์จึงเลือกคนที่คู่ควรแก่การพูดไม่ใช่พูดให้ใครฟังก็ได้ มันต้องเป็นคนที่ฟังสนใจเนี่ยอย่างกลุ่มเราอย่างเงี้ยสนใจเข้ามาอาจารย์พูด แต่จู่ๆให้อาจารย์ไปเดินป่าประกาศให้ชาวบ้านก็ฟังตามบ้านช่องร้านตลาดเหมือนคนหาเสียงใครจะมาฟังอาจารย์เขาก็ทำกิจหน้าที่ของตัวเองไปพูดดีแค่ไหนก็ไม่ฟังเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้มีความใส่ใจ เราใส่ใจเรื่องไหนเราจะเงี่ยหูลงฟังเรื่องนั้นถูกไหมเหมือนเราตั้งใจในการทำธุรกิจอ่ะ เราอยากรู้ว่าเขาทำธุรกิจอย่างนี้ยังไงเราอยากทำแบบเขาเราจะตั้งใจในการเข้าไปเรียนรู้เพราะเราอยากรู้นั่นน่ะมันเกิดประโยชน์ไง แต่เราไม่ได้อยากเรียนรู้อ่ะ ฉันไม่ได้อยากรู้เรื่องรถอ่ะให้กูมานั่งเรียนรู้เรื่องรถทำไมวะมันก็จะไม่อยากฟังไม่สนใจไม่เงี่ยหูลงฟังไม่ตั้งจิตที่จะรู้ทั่วถึงไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเคยศึกษาเราเรียน นั่นแหละ ดังนั้นผู้ที่จะเข้าใจธรรมะของพระองค์เนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีความศรัทธาก่อน ศรัทธาไม่มีศรัทธามันไม่มีความเข้าใจหรอกเพราะมันไม่ศรัทธามันก็ไม่ฟังไง เมื่อศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วมันจึงอยากฟังอยากฟังอ่ะเริ่มอยากฟังมาแล้วเมื่อฟังเสร็จปุ๊บมาพิจารณาให้ควรตามมันจะเข้าใจ เมื่อเข้าใจเสร็จปุ๊บอ่ะไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติปฏิบัติไปเรื่อยๆสังเกตตัวเองแล้วมันจะได้ผลตามนั้น มันเป็น step ไงแต่คนคนเดียวเนี่ยมันสามารถทำ step นี้ให้จบภายในวินาทีเดียวได้ไหมได้ ฟังปุ๊บเกิดศรัทธาปั๊บเข้าใจปั๊บทำปฏิบัติทำปั๊บบรรลุธรรมปั๊บได้ไหมได้ ในสมัยพุทธกาลทำมาแล้วไงแต่ทุกอย่างมี step หมด ไม่มี step ไม่ฟัง ตอนพระเจ้าออกเดินหาปัญจวัคคีย์ทั้ง5ครั้งแรกเนี่ยเดินหาเลยปัญจวัคคีย์ทั้ง5หนีพระเจ้าไปแล้วนะเพราะว่าทิ้งการบำเพ็ญทุกขกิริยา พอเวลาพระเจ้าบรรลุธรรมปุ๊บเฮ้ยนั่นสมณะนี่ว่า นะตถาคตมาแล้วนะเป็นผู้ที่ทิ้งต่อการเพียรในการบรรลุธรรมเราอยากเดินหนีเถอะเดินหนีต่างคนต่างจะหนีพระเจ้าเดินหาไม่ใช่พวกนี้เดินหานะพระเจ้าเดินหา เพราะเห็นอินทรีย์บารมีว่าจะสามารถบรรลุธรรมได้ จะเข้าไปตัดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ต่อว่าต่อว่าต่อว่านะแต่เห็นรัศมีของพระพุทธเจ้ามันมีความเปล่งปลั่งผิดปกติอ่ะเอาไปว่าฟังหน่อยแล้วกันนะตอนแรกกะว่าจะเข้าไปปรามาสนั่นแหละแต่ปรากฏว่าพอเวลาไปรัศมีมันเปล่งปลั่งเข้าไปแล้วมันเหมือนรู้สึกเกรงใจในบารมี ก็เลยอ่ะลองฟังดูพระพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาขึ้นมานิดหนึ่งเพราะมันเริ่มมีความเปล่งปลั่งมันคงมีธรรมะอะไรสักอย่างให้เราฟังแหละเปิดใจฟังแล้วกัน ศรัทธาเกิดพอศรัทธาเกิดปุ๊บเงี่ยหูลงฟังตั้งใจฟังพิจารณาให้ควรตามบรรลุธรรม มันมาเป็น step หมดอ่ะ เพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าธรรมะของพระองค์ทั้งหลายทั้งปวงในสังสารวัฏนี้ ในโลกนี้ในที่ไหนก็แล้วแต่มันอาศัยเหตุในการเกิดขึ้นอาศัยเหตุในการตั้งอยู่อาศัยเหตุในการดับไปเรียกปฏิจจสมุปปนธรรม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆไม่มีอะไรดับไปลอยๆไม่มีอะไรตั้งอยู่ลอยๆทุกอย่างอาศัยเหตุมันจึงเรียงลำดับแบบนี้ไงพุทธเจ้าจึงเรียงลำดับ5อย่างของอินทรีย์บารมีคือศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธามาก่อนอันดับแรกแล้วต้องศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าองค์เดียว พูดแค่พระพุทธเจ้าศรัทธา เมื่อมีศรัทธาแล้ววิริยะจะมีวิริยะในการอยากตั้งใจฟังเวลามานั่งฟังธรรมมันเสียเวลาไปชั่วโมงนะกว่าจะเข้าใจถูกไหมนั่นน่ะวิริยะมันเกิดความเพียรในการพยายามในการฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจมันเกิดแล้ว วิริยะ ศรัทธาวิริยะสติ สติมันก็ตั้งมั่นขึ้นเพราะมันตั้งใจที่จะรู้เมื่อตั้งใจจะรู้สติมันจะมาอัตโนมัติ เพราะเรากำลังมีสติจดจ่อกับสิ่งนั้นที่เราต้องการฟังสติมาแล้ว สมาธิคือความสงบจึงเกิดขึ้นเพราะสติมันมาสติเป็นเหตุเกิดของความสงบ สติสมาธิมาแล้ว เมื่อสมาธิมานิวรณ์ห้าดับไปปัญญาจึงเกิด เห็นไหมตามลำดับเป๊ะเลยที่พระเจ้าบอกเนี่ยคืออินทรีย์บารมีของเราที่เราต้องสะสมและสร้างในตลอดชีวิตของเราจนกว่าจะไม่มีกิจอื่นที่ต้องทำ จบ ดับภพดับชาติได้ดับภพดับชาติได้มีความสุขพ้นกว่าความทุกข์ทั้งปวง เนี่ยแหละธรรมะของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยศึกษา ภาคเพียรอุตสาหะเรามีศรัทธาทุกคนแหละ นะเมื่อศรัทธามันเกิดความเพียรเราจะเกิดอยากฟังอยากรักษาศีลอยากให้ทานอยากสละจาคะละความตระหนี่อยากเลิกปฏิบัติธรรมดังนั้นคนที่ยังไม่เริ่มในการปฏิบัติธรรมแสดงว่าศรัทธายังอ่อนอยู่ นะต้องทำให้อะไรทำให้ตัวเองมีศรัทธาเพิ่มขึ้นด้วยการอะไรด้วยการศึกษาธรรมะของพระองค์ให้เพิ่มขึ้น เมื่อศึกษาเพิ่มขึ้นความเข้าใจจะมากขึ้นเมื่อความเข้าใจมากขึ้นการอยากปฏิบัติจึงมากขึ้นเมื่อเข้าใจในธรรมะของพระองค์มากขึ้นจะเห็นโทษมากขึ้น เมื่อเห็นโทษมากขึ้นจะเร่งความเพียรในการพยายามเผากิเลสตัวเองมากขึ้น เพื่อให้พ้นจากโทษนี้ ดังนั้นในชีวิตเราเราเห็นโทษหมดเราเลยจึงกลัวเช่นเรารู้ว่าโทษจากการขโมยเนี่ยปู่ย่าตายายเราสอนมา คนขโมยเนี่ยมันต้องติดคุกเรากลัวติดคุกเพราะเราเห็นโทษใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่มีโทษล่ะขโมยยังไงก็ได้ไม่มีโทษ ทุกคนมันจะขโมยหมดเพราะไม่ต้องไปทำมาหากินไงให้คนอื่นทำมาหากินได้แล้วกัน แต่เพราะเราไม่กล้าขโมยเพราะเราเห็นโทษ ว่าการที่เราไปขโมยของเนี่ยมันโดนโทษที่เจ้าของบ้านอาจจะกระทืบเราก็ได้นะ หรือเราอาจจะโดนจับไปก็ได้นะติดคุกนะอนาคตหมดนะเขาขู่เรามาเพราะเราเห็นโทษเราจึงไม่ทำเราเห็นโทษจากการที่ลูกเราว่ายน้ำไม่เป็น นะถ้ามันไปเล่นบริเวณน้ำมันตกน้ำมันจะตายเราเห็นโทษเราจึงพยายามปกป้องคุ้มครองลูกเราอย่างดีไม่ให้ไปเล่นในบริเวณน้ำหรือเราพยายามยัดเยียดลูกเราให้ไปเรียนฝึกว่ายน้ำมันจะได้ตกน้ำเราไม่ตาย เพราะเราเห็นโทษ เราเห็นโทษจากการกินเผ็ด ถ้ากินเผ็ดมากๆท้องอาจจะเสียเวลาขับถ่ายมันอาจจะแสบ กินเผ็ดมากมันทำให้เราทุรนทุรายเราจะเลิกกินเผ็ดเพราะเราเห็นโทษ แต่ถ้าผู้ที่มองไม่เห็นโทษมันจะยังกินอยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือนคนกินเค็มอ่ะรู้ว่าโทษของการกินเค็มจะเป็นไต ถ้าคนที่เห็นโทษแล้วเขาจะรักษาสุขภาพตัวเองด้วยการไม่กินเค็มเพราะเขาเห็นโทษแต่คนที่ยังไม่เห็นโทษโอ้ยภัยเวรมันยังไม่ถึงเราหรอกกินไปเถอะเดี๋ยวรักษาหายได้มันก็จะยังกินต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดกิน แต่นั้นเราพูดกับคนที่อยากกินเค็มอ่ะพูดให้มันเลิกกินยังไงถ้ามันไม่เห็นโทษให้ตายมันก็ไม่เลิกกินเค็ม มันก็จะยังกินอยู่อย่างนั้นแหละเพราะมันอร่อยไง เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราทั้งหลายจึงติดอยู่ในอัสสาทะหรือรสอร่อยของโลกนี้ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นของสวยงามที่เราเข้าไปยึดเรียกว่าติดในอัสสาทะ เรามองไม่เห็นอาทินวะหรือโทษของมันเห็นแต่รสอร่อยแต่ไม่เห็นโทษเมื่อไม่เห็นโทษจึงยังกินอย่างนั้นต่อไปเรื่อยยังอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาอยู่เรื่อยเพราะมองไม่เห็นโทษ นั่นแหละคือธรรม เนี่ยคือธรรมะของพระองค์นะผมนั้นขอให้ตั้งใจ นะในการศึกษาไปเรื่อย โอ้แป๊บเดียวอีก